This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ วันนี้วันพีซเกมก็อัปเดตอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตพร้อมสอนหาอาวุธแล้วก็สอนไปทางเกาะนะครับนะ สอนไปหาเกาะเนาะก็อัปเดตเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดต 11 นะครับ ก็คือมีปืนใหม่นะครับ เป็น shotgun บาบูบาซูก้าแล้วก็ snipe นะครับนะ แล้วก็มีเกาะใหม่นะครับนะจะเป็นเกาะ ไม่ค่อยเหมือนอุซบอะเหมือนจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ แล้วก็เวลนะครับนะ คราวนี้ stat นะครับเวลตันอยู่ที่ 4,800 นะครับนะ แล้วก็เหมือนจะมี new GEP PPO effect คืออะไรไม่รู้นะครับนะ new level up effect ก็คือตอนเวลา level up ก็จะมี effect new burr effect ก็จะ <laughs> ตามนั้นแหละครับแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรนะครับนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเค ต่อไปผมจะมาสอนไปเกาะ อุซบกันนะครับนะ โอเคเนาะไปกัน อย่างแรกให้เรามาที่ดาไอแลนด์นะครับ มาที่โลก1แล้วก็มาที่โลก2นะครับ เกาะอยู่ที่โลก2เนาะ เสร็จแล้วก็เอา log pose ออกมานะครับนะ นี่เนาะ log pose เอา bug ประเด็นครับ log pose bug โอเค log pose มาแล้ว นี่ครับใช้แค่ island นะครับมันคือจะ log pose เนาะโอเค แล้วก็ต่อไปก็เลื่อนเกาะมาถึงเกาะสุดท้ายนะครับ แล้วลูกศรก็จะชี้นะครับว่าเกาะอยู่ไหนเนาะ โอเค ก็ไปทางนู้นนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเลยเกาะอ่ะไอ้พี่อะไรวะเซนโกคุไปอีกนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมขอแปลงร่างเป็นเกียร์4แล้วก็บินไปนะครับนะ อันนี้อาจจะ ping ping bug bug ภาพขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคเนาะ ก็คือเราต้องเลยเกาะเซนโกคุนะครับนะ ก็คืออยู่ด้านหลังเลย โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวทุกคนก็ทำการดูคลิปแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับ โอเคครับเกาะก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับนะนี่เลยนะคือเกาะใหม่นะครับนะ โอเคนะนี่อันนี้มาตาม log pose เลยนะครับนะโอเคนะ นี่ตรงนี้เลยเกาะใหม่นะครับขั้นแรกก็มา set spawn ตรงนี้นะครับ จุด set spawn นะ นี่จุด set spawn อยู่ตรงนี้นะครับนะมา set spawn กันด้วย set spawn set spawn set spawn โอเคครับโอเคต่อไปผมจะสอนซื้อปืนนะครับนะโอเคครับทุกคนก็ตามมานะครับ จุดซื้อปืนอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ตรงนี้เลยเนาะ นี่เป็นปืน snap นะครับนะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับปืน snap เนาะใช้ 3,000 gem นะครับนะนี่เลยโอเคเดี๋ยวผมขอไปรีวิวกันเลยนะครับนะขอเป็นคลิปวิดีโอนะนี่เป็นคลิปของเจ้าของรีวิวนะครับนะโอเคมาดูรีวิวกันเลย ต่อไปนะครับจะเป็นจุดซื้อปืนฟ็อกนะครับนะก็ทำการตามผมมาได้เลยเนาะ นี่นะครับให้เราขึ้นมาตรงนี้เนาะจุดซื้อปืนฟ็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยปืนฟ็อกเนาะ ตรงนี้นะครับนะ โอเคก็ทำการกดซื้อไปเลยเอ๊ะกดทำการคุยนะครับใช้ 5,000 gem เนาะโอเคแล้วเราก็จะไปดูรีวิวกันเลยนะครับนะว่ามันเป็นยังไงกันนะครับไปดูรีวิวกันเลย ต่อไปปืนบาซูก้านะครับนะโอเคเนาะคือไอเทมชิ้นนี้จะ drop จากบอสตัวนี้เลยนะครับนะ นี่ บอสตัวนี้นะครับโอเคนะบอสตัวนี้เลยนะครับนะจะเป็น drop ปืนบาซูก้านะครับนะนี่เลยเนาะ นี่อันนี้เป็นปืนบาซูก้านะครับที่ไอเทมมันจะ drop นะนี่โคตรเจ๋งอ่ะโอเคแล้วก็จุดรับ quest นะครับนะให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ จุดรับ quest จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย ก็ทำการรับ quest ไปได้เลยนะครับนะ ปึ๊บ accept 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 โอเคแล้วก็ทำการ ไปตีบอสนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งความเร็วในการตอนที่ผมตีบอสเลยนะครับนะโอเคไปกัน โอเคนะครับนะตอนนี้บอสก็ ตายเรียบร้อยนะครับได้มัน1 ปี 700,000โอ้โห quest ที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับนะโอเคโอ้โหได้โคตรเยอะเลยโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนรีวิวนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันรีวิวกันเลยนะครับนะไปกัน โอเคนะครับหลังจากรีวิวก็จบไปแล้วนะครับนะโอเคผมจะมาสอนวิธีการยืนแล้วไม่โดน damage บอสนะครับนะเป็นจุดยืนที่แบบเรายิง skill ได้เรื่อยๆแล้วไม่โดนบอสนะครับนะ โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวทุกคนทำการตามผมมาได้เลยนะครับนะจุดยืนตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับนะนี่เลยเนาะบอสจะยืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิง damage ไปให้ดูนะ ปิวตูมเห็นไหมบอสไม่ทำอะไร damage เราเลยไอ้ตกโทษทีนะครับนะ เห็นไหมทุกคนดูดิบอสไม่ตบผมเลยอะดู ตูม เดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ยบอสไม่ตบผมเลยแล้วก็ skill ก็โดนด้วยนะครับโอเคนะครับก็คลิปมีเพียงแค่นี้นะครับนะก็จบกันแล้วนะครับนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไลค์ฝากแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.